สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ Hello everyone วันนี้กลับมาพบกับคลิปวิดีโอการสอนภาษาอังกฤษนะคะ English Grade two with Kru Bell นะคะนะวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง นะคะ เราก็ยังเจอพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่อง Where is he นะคะ การถามตอบเป็นภาษาอังกฤษด้วยประโยคง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นเลยเราไปทบทวนคำศัพท์กันก่อนเลยค่ะนะคะคำศัพท์แรกนะคะก็คือเป็นคำศัพท์ที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วนะคะเด็กๆอ่า look at the picture ค่ะ bedroom living room kitchen kitchen dining room bathroom and the last toilet toilet นะคะ วันนี้เราจะใช้คำศัพท์เหล่านี้นะคะ ในการตอบคำถามนะคะ answer the question กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go ค่ะอ่าวันนี้นะคะ การสนทนาถามตอบของเรานะคะ เราก็มาดูโครงสร้างประโยคของเรากันนะคะ Structure นะคะ วันนี้ของเราคืออ่านะคะ ถามด้วยประโยค Where is he or she นะคะ Where is he or she เด็กๆดูนะคะ ถ้าเวลาตอบนะ ถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she แต่ลูกๆดูสังเกตนะคะว่าพอเป็นคำตอบแล้ว เขาใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะเด็กๆ เพราะว่าเป็นไงคะ มันเป็นคำที่เริ่มต้นประโยคนะคะ ตัวแรกอักษรตัวแรกจะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ นักเรียนดูคำว่า he และนักเรียนดูคำตอบนะคะ เขาจะใช้ตัว h เป็นตัวใหญ่พิมพ์ใหญ่เห็นไหมคะ แต่ถ้าเป็น she นะคะ where is she เวลาตอบเราก็ต้องตอบ she ใช่ไหมคะ ก็คือจะใช้ตัว s เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะฝึกกันนะคะ เด็กๆไม่ต้องกลัวนะนะคะถามตอบง่ายๆวันนี้ทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะอ่า example นะคะ look at the picture ค่ะเด็กๆนะคะอ่าสิ่งที่เราเห็นคือเราเห็นว่าเขาเป็นผู้หญิงนะคะอ่าประโยคคำถามคือ Where is she Where is she นะคะอ่าถ้าเวลาตอบเราจะตอบว่าเป็นไงคะ ถาม she เราจะตอบ she She is in the kitchen. She is in the kitchen นะคะ แต่ตัวนี้นักเรียนดูนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นใครนะคะ เรารู้ว่าเขาเป็นใคร เราก็สามารถใช้คำศัพท์นั้นเข้ามาแทนคำว่า she ได้เลยนะคะ นักเรียนดูอย่างประโยคนี้นะคะ Where is the mother? Where is the mother? เรารู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือแม่นะคะอ่าเราก็ใช้คำว่า mother นะคะ the mother เข้ามาเลย เวลาถาม the mother เราก็ต้องตอบ the mother นะคะ The mother is in the kitchen. The mother is in the kitchen ค่ะ นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆฝึกกันไป เด็กๆทำได้อยู่แล้วนะ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ อ่ะ look at the picture ค่ะ นะคะ เด็กๆดู อ่า แน่นอนค่ะ เขาเป็นผู้ชาย เราก็จะต้องถามเขาว่า Where is he? เราใช้ประโยคนี้นะคะ he ใช้กับผู้ชาย Where is he? เวลาตอบเราก็ต้องตอบว่า He is in the living room. He is in the living room นะคะอ่าแต่ถ้าเรารู้ว่าเขาคือคุณพ่อ Where is the father? Where is the father? นะคะ ก็จะต้องตอบ The father is in the living room. The father is in the living room นะคะ นักเรียนดูจุดสังเกตนะ ถาม he ตอบ he ถาม the father เราก็ต้องตอบ the father นะคะอ่าเดี๋ยวเราลองมาฝึกกันนะคะ เราลองมาฝึกกัน practice นะคะอ่ะ Look at the picture ค่ะ เราไปดู โอ้โห อันนี้คือแน่นอนเลย เราไม่รู้ชื่อใช่ไหมคะ เด็กๆไม่รู้ชื่อแต่เรารู้ว่าเขาเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ ใช้อะไรเอ่ย อ่า เก่งมากค่ะ Where is he? Where is he? นะคะ อ่า ถาม อ่า เราดู ถ้าเราตอบนะคะ เราถาม he เราก็จะต้องตอบ he ค่ะ He is in เอ๊ะ คำศัพท์นี้ คำศัพท์อะไรคะ เก่งมาก ๆ ค่ะ He is in the bathroom. He is in the bathroom นะคะ เก่งมาก ๆ เลยนะ ไปดูฝึกข้อต่อไปกันค่ะ อ่า คราวนี้มีชื่อมาให้นะคะ เขาชื่อว่าเจนนะ แน่นอนเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหม เขาชื่อเจน ถ้ามีชื่อแล้ว เราใช้ชื่อเขามาถามได้เลยนะคะ ก็จะเป็น เป็นไงคะ Where is Jane เก่งมากค่ะ Where is Jane? Where is Jane? อ่า นักเรียนลองดูสิคะ เวลาตอบเห็นไหมคะ เห็นไหมครูเบลจะใช้ตัวพิมพ์ใหญ่เห็นไหมคะ ใช้ J ตัวพิมพ์ใหญ่ก็จะเป็น Jane is in the ที่ไหนคะ เก่งมากค่ะ Jane is in the bedroom นะคะ เยี่ยมมากเลย ค่อยๆกันไปค่ะ เราทำได้อยู่แล้ววันนี้ ถามด้วยประโยคง่ายๆ แล้วก็ตอบด้วยประโยคง่ายๆสั้นๆนะคะ แต่ได้ใจความนะ อ่ะ นะคะ อ่า นักเรียนไปดูข้อต่อไป อันนี้ อ่า เขาเขาถามมาเลยค่ะ Where is the sister? Where is the sister? ฉะนั้นเวลาตอบนะคะ ถามใครเราก็ต้องตอบคนนั้นใช่ไหมลูกนะคะ อ่า เราก็จะตอบว่า the sister is in is in ที่ไหนคะ อ่า มีโต๊ะกินข้าวใช่ไหม เก่งมากเลย The sister is in the dining room เก่งมากค่ะ นะคะ อืม เยี่ยมมากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทีนี้วันนี้ครูเบลมีงานให้ทำนะคะ เด็กๆเขียนวันที่ลงในสมุดนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำง่ายๆจากประโยคที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อ่า The direction is look and answer นะคะ ให้เด็กๆดูแล้วก็ตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวเราไปดู นะคะ เราไปดูที่ข้อ number one อ่ะ เด็กๆดูที่ number one ค่ะ Look at the picture นะคะ อ่า Where is the mother? Where is the mother? นะคะ ฉะนั้นคำตอบนะคะ เด็กๆก็ตอบคำถามให้ Kru Bell ด้วยนะ ขีดเส้นใต้ตรงที่เป็นคำตอบให้ Kru Bell ด้วยนะคะ ใช้สีก็ได้ในการขีดเส้นใต้นะคะ ลอกประโยคนี้ไปแล้วก็ตอบคำถามเลยไม่ต้องวาดรูปก็ได้นะลูกนะคะ ใช้เขียนตอบได้เลยนะคะ The mother is in blank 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 นะ ต่อไป next number two นะคะ อ่า look at the picture ค่ะ อ่า มีชื่อมาให้นะคะ ปีเตอร์นะคะ เขาชื่อปีเตอร์นะ number two ค่ะ Where is blank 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 อ่า คราวนี้ก็จะ ให้เด็กๆถามกันนะคะ ถามเองนะ ถามเองตอบเองค่ะ ฉะนั้นจำไว้เลยกฎของเราคือ ถามอะไรเราก็ต้องตอบคนนั้นนะคะ ถามใครเราก็ต้องตอบคนนั้นนะนะคะคำไหนที่เป็นเบลแบงค์ไว้ให้เด็กๆใช้สี underline ขีดเส้นใต้ไว้นะคะ คุณเบลจะได้รู้ว่าตรงนี้คือคำตอบนะ และเด็กๆจะได้ฝึกทบทวนด้วยนะคะอ่ะต่อไป number three number three ค่ะ Where is blank blank อ่าเด็กๆดูนะคะ เราถามหาอ่าคำตอบเป็น the dog is in blank blank นะ ก็คือชื่อห้องนั่นเองนะคะ rooms นะคะอ่าต่อไป the last number four นะ นักเรียนดูที่ลูกศรสีแดงนะคะ ดูตรงนี้นะ เราจะถามคือเจ้าตัวนี้แหละค่ะ Where is blank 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 อ่าเด็กๆดูแล้วก็ดูคำศัพท์ด้วยว่ามันคือตัวอะไรนะคะ แล้วเวลาตอบถามอะไรเราก็ตอบอันนั้นนะลูกนะ แล้วก็ถ้าเกิดเด็กๆไม่ทันโจทย์นะคะ เด็กๆสามารถย้อนคลิปไปดูได้นะคะ แล้วก็เด็กๆไปทบทวนตั้งแต่ต้นคลิปเลยได้ก็ยิ่งดีนะ ยิ่งเราดูเยอะเราก็จะได้ทบทวนความรู้นะคะ แล้วเอามาทำแบบฝึกหัดได้อย่างเข้าใจนะคะ ฉะนั้นเหมือนเดิมนะคะทำงานเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะครูเบลมีคะแนนให้ทุกคนนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ See you again goodbye ค่ะ สวัสดีค่ะ Goodbye.